สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนสิมาหมักเนื้อเนาะค่ะเนาะอันนี้ป้าเดือนใส่ ใส่เกลือไป ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนอันนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือไปครึ่งช้อนแล้วก็ใส่อั่น น้ำมันหอยไปสามช้อน ใส่ซีอิ๊วขาวสามช้อน แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลก็ใส่ประมาณสองช้อนก็พอเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนหมัก เพราะว่าหมูเราเอาไว้กินโดนโดน ป้าเดือนหมักสิบ่ใส่กระเทียมเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้หมูส้ม เรามาเฮ็ดใส่ทีหลังก็ได้ อันนี้ป้าเดือนหมักเวลานั้นเอาไปนาบใส่กระทะมันสิรสชาติมันสิแซ่บ มันสิบ่อั่น มันสิบ่ส้มเนาะค่ะเนาะ คันเราหมักใส่กระเทียมมันสิส้มอันนี้สูตรป้าเดือนเองเด้อ <laughs> อันนี้สูตรป้าเดือนเองเนาะค่ะเนาะป้าเดือนสิหมักหมูนี่ล่ะเพราะว่าหมูนี่เขาหมักเอาไว้กินโดนโดน เขาเจ้าบ่หมักกินมื้อคันเรา คันเราหมักแบบอั่น ทอดเลยหรือว่าไว้ คราวหนึ่งสองชั่วโมงหรือว่าทอดอั่น ไวไวกินไวไวนะเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขา หมักไว้จักสี่ห้ามื้อจั่งค่อยเอามาทอด คันเราหมักไว้แค่มื้อเดียวเราก็ทอดใส่กระเทียมก็ได้ แต่ว่าป้าเดือนหมักแบบนี้นะป้าเดือนบ่ใส่อั่น แต่ว่าบ่ขาดเกลือเด้อค่ะเด้อ หมักหยังก็ช่าง เกลือนี่สำคัญคือหยัง เฮ็ดให้รสชาติมันดี ใส่เกลือไปหน่อย เราอย่าใส่หลายเพราะว่าเครื่องปรุงต่างต่างมันก็เค็มอยู่แล้ว มันสิให้นัวเนาะค่ะเนาะ น้ำมันหอยนี่ก็เฮ็ดให้อั่นหมูนุ่มดี สีสันสวยงาม อันนี้หั่นตอนใหญ่อยู่ป้าเดือนเฮ็ดหมูตอนใหญ่เนาะค่ะเนาะเอาไว้ท่านาบใส่กระทะ นาบใส่กระทะมันสิแซ่บดี เดือนเฮ็ดหมูตอนใหญ่ หมูตอนใหญ่เพราะว่าเรา เฮ็ดหมูไว้ท่านาบใส่กระทะ ตอนใหญ่ปะลือปะลือเลย นี่ตอนใหญ่ๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะไว้นาบใส่กระทะ มันสิกลมกล่อม รสชาติสิดี คันใกล้ใกล้เราอั่น สิทอดอยากให้มันจั่น แต่ก็หอมอยู่ดอกว่า ใส่กระเทียม ทีหลังก็ได้ ใส่กระเทียมใส่อั่นพริกไทย แต่นาบใส่อันนี้เวลากินมันจั่งค่อยบ่อั่นออกเปรี้ยวๆคันเราใส่กระเทียมมันสิเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะเอาไว้โดนมันสิมันสิผิด ตามป้าเดือนเฮ็ดมาป้าเดือนเฮ็ดจั่งซั้นคันเราใส่กระเทียมอันนี้สูตรป้าเดือน <laughs> เดือนเลยมาหมักหมูให้เบิ่งอันหมูปนมันนี่แซ่บๆเลยค่ะเนาะอันนี้เพิ่นซื้อมามันสิปนมันแหน่เบิ่งมันปนมันสิปนมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะป้าเดือนก็เลยอั่นเพิ่นซื้อมาตอนใหญ่ๆเลยป้าเดือนก็มาหั่นเอาเองดอกแต่ว่าคันปนจั่งซี้แซ่บดีคันให้มันปนมันแหน่มันแซ่บดีเนาะค่ะเนาะปนมันน่ะแซ่บเวลาเรานั่นนี่ก็ป้าเดือนคั้นเข้าที่แล้วป้าเดือนก็สิเก็บแล้วหมักไว้ยามนั้นป้าเดือนก็สิเอาใส่กระปุกใส่ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณทั่วโลกที่มาติดตามมากดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจป้าเดือนขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาก็ให้กำลังใจป้าเดือนก็ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจให้อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสเด้อค่ะเด้อทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงโอ้ยป้าเดือนเมื่อย <laughs> เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อป้าเดือนเมื่อยเมื่อยมื้อนี้เซาเซาจะว่าเป็นอิหยังเมื่อยหลายตั้งแต่เว้าก็สิเซาอยู่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อเอาเท่านี้ก่อนบัดดีค่ะเอาไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อน